พอแม่บอกว่าไม่ต้องขายเท่านั้นแหละ คนที่บ้านมีแต่จะแย่งกันขี่เวฟร้อยยี่สิบห้าบังลมรุ่นนี้เขาฮิตจริงๆ ขี่ไปไหนใครก็มองไม่ใช่ว่ารถเท่นะครับ เสียงท่อมันดัง แต่ว่าปัญหาเกิดจนได้ครับ ขี่เล่นเยอะพังซะแล้ว ไม่รู้มีใครเคยเป็นบ้างแนะนำผมทีไฟเลี้ยวไม่ติดครับ อยู่ๆก็ดับไปเลยไม่มีเสียงไม่มีอะไรทั้งนั้น ตอนแรกคิดว่าหลอดขาดแต่ก็คงไม่ใช่ เป็นไปไม่ได้เลยที่จะขาดพร้อมกันทั้งสี่ดวง ไอเราก็ไม่ใช่ช่างซะด้วยว้าวุ่นเลยครับ ทีนี้ต้องไล่หาสาเหตุ ดูจากภายนอกก็ตกกะปิดี ผมเลยคิดไปเองว่าจะเป็นไปได้ไหมเครื่องสี่วาล์วอาจจะแรงเกินทำให้ปลั๊กไฟหรือว่าปั๊มเบรกไปเกี่ยวสายไฟนะปั๊มด้วงซะด้วย ส่วนไฟหลังก็ไม่ต่างกันเลยครับไม่ติดสักดวง เครียดเลยครับเพราะพรุ่งนี้แม่จะยืมขี่ไปกรีดยางบนเขา หัวจะปวดหาสาเหตุยังไงก็ไม่เจอผมเลย search ดูในอินเทอร์เน็ต มีโอกาสเป็นไปได้ครับที่รีเลย์เสีย เพราะว่าผมใช้ไฟเลี้ยวแต่งต้องขอแกะออกมาดูก่อน เอาจริงๆผมไม่อยากถอดเท่าไหร่เลยนะครับหน้ากากรถส่วนบน เพราะว่ามันแตกง่ายครับทำพังไปหลายอันแล้วด้วย ที่สำคัญคือถอดยากมากเพราะใส่เบรกแต่งกับมือครับเอาเป็นว่าถอดแค่นี้พอครับง้างเอาละกัน นี่ไงเจอแล้วสีส้มๆรีเลย์เจ้าปัญหา พอลองดูใกล้ๆเหมือนปลั๊กมันไหม้เลยครับ ต้องไปหาซื้อตัวใหม่มาใส่อีก บ้านเราก็อยู่ในชนบทซะด้วยสิไม่รู้ร้านไหนจะมีขายบ้าง แต่ก็ไม่น่าเชื่อครับโชคดีจริงๆปากทางหน้าหมู่บ้านเขามีขาย โอ้ช่างดิวปากทางบ้านไม่ค่อยเห็นวิบากแล้วผมก็อยากได้เลยครับ เหมือนจะเป็นรุ่น เอ็ม เอส เอ็กซ์ แปลงมาเอาไปขี่เที่ยวเขาผมว่าน่าจะดีกว่าเวฟเยอะ นี่ช่างก็กำลังขึ้นเครื่องสี่วาล์วอยู่นะครับ บอกจะไปใส่เวฟบังลม เดี๋ยวรอชมครับน้องชาย เอาขอโทษครับนอกประเด็นอีกแล้วจะมาซื้อรีเลย์นี่ว่า ได้มาแล้วครับราคา สี่สิบ บาท ปรับลูกเล่นความเร็วกระพริบได้ด้วยนะ ขอบคุณข้อมูลในอินเทอร์เน็ตที่ช่วยผมไว้รีเลย์เสียจริงๆ ไฟเลี้ยวเสียต้องรีบซ่อมครับ ผมมองว่าเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะในการใช้รถใช้ถนน ประกอบเสร็จแล้วเฮ้ยผมมองว่าเฮ้ยทรงนี้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยไม่ใส่ตะกร้าแล้วก็ไม่ใส่กระจก โอ้โหมันใช่เลย ใส่เบาะลงราบซะหน่อยนะ ผมว่าแจ่มเอาไงดีทีนี้คิดหนักเลยครับเครียดพี่ๆคิดว่าไงครับทรงนี้เดี๋ยวให้คุณแม่มาเจิมให้ก่อนทำหมดไปเกือบ สามแสนแม่แทบช็อกตายมึงจะขายให้ใครได้ละลูกผมก็มานั่งคิดจริงด้วยใครมันจะเป็นบ้ามาซื้อนอกจากคนที่เขาชอบจริงๆแต่สำหรับผมมันไม่ใช่แค่รถครับมันคือโมเดลความฝันของผมที่อยากได้มาตั้งนานจะว่าไปตั้งแต่ใช้รถมาไม่เคยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเลยนะเนี่ยพอไปดูน้ำมันเครื่องเก่าเท่านั้นนะครับดำปีนึกว่าซีอิ๊วเห็นแล้วหิวข้าวเลยมันเครื่องที่ผมใช้ก็ใช้เป็นสูตร
เนาะ แต่ พอ
สิบหก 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 สูตรนี้ก็จะเร่งเติบโตช่วยบำรุงดอกต้นและใบได้น้ำมันเครื่องมาใหม่รู้สึกขี่ดีขึ้นเยอะคืนนี้เตรียมตัวเลยครับเวฟผีกระสือเตรียมพร้อมออกอาละวาดขับผ่านหน้าบ้านใครไม่ต้องตกใจนะครับรถผมเอง